อีฟ Anti Dust Bum Bum ครับ
รถก็มาตลอด
ปี๊บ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 
ไปไหนมา
ซื้อของมา อากาศร้อนมาก แต่ว่า
แต่
เหงื่อ
แต่แกไม่มีกลิ่นตัวเลยนะ
มันจะมีได้ไงล่ะ เพราะนี่ครับทุกคน อีฟ Anti Dust Bum Bum ครับ
รถก็มาตลอด กูตัดลงแม่งเลย เอาไปให้เสร็จ ไปให้เสร็จจอดอีกจอด
ชมวิว หนึ่งสองสาม
และนี่ครับ อีฟ Anti Dust Bum Bum ครับลดกลิ่นเหงื่อตามง่ามขาง่ามแขนต่างๆนะครับ ข้อพับต่างๆ ตัวนี้ช่วยได้เลยครับ ผมใช้ตัวนี้ทุกวันนะครับกลิ่นหอมด้วยนะครับ แล้วก็ลดกลิ่นเหงื่อด้วย เมื่อก่อนเคยใช้โรลออนนะ แล้วตรงเนี้ยจะเหลืองแข็งเลย
อืม
ผมใช้ตัวนี้ครับกลิ่นเหงื่อหายกลิ่นตัวหายกลิ่นตัวหอมด้วย แล้วก็ที่สำคัญเสื้อไม่เหลืองด้วยจ้าอ่ะเอาไปใช้ได้นะจ้า
นี่
อืมเลิศอ่ะ
สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนอีฟทั่วโลกเลยจ้า
หอมจริง ฮิว